รางวัลการบริหารสู่ความเป็นเลิศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Thailand Quality Class สองพันยี่สิบ บริษัท พี ที ที แอล เอ็น จี จำกัด ดำเนินธุรกิจบริการรับ จัดเก็บ และแปรสภาพก๊าซธรรมชาติเหลว Liquefied Natural Gas แอล เอ็น จี องค์กรมีพันธกิจหลักในการสนับสนุนด้านการสร้างความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ ภายใต้การกำกับดูแลจากภาครัฐ ทั้งในด้านข้อกำหนดการให้บริการ และอัตราค่าบริการที่เหมาะสม ทำให้ต้องมีระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ จึงใช้เกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ เป็นแนวทางในการวางระบบการบริหารจัดการองค์กร และพัฒนาบุคลากร และมุ่งมั่นในการพัฒนาการดำเนินงาน เพื่อตอบสนองต่อพันธกิจในการสร้างความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ และสามารถแข่งขันได้ในระดับสากล
องค์กรเราได้นำเกณฑ์คุณภาพแห่งชาติมาใช้สำหรับการ การพัฒนาองค์กรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งทำให้องค์กรเราสามารถ พัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่ขบวนการออกแบบ การรับจ่ายแก๊สส่งให้ลูกค้า และก็การดูแลผู้มีส่วนได้เสีย สำคัญอย่างยิ่งก็คือการลดต้นทุนในการผลิต โดยการนำ แอล เอ็น จี จากขบวนการผลิต มาใช้ทำให้เราเพิ่มผลผลิตขึ้นได้อย่างมาก เรามีความภาคภูมิใจนะครับในการที่นำเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติมาใช้สำหรับองค์กรเรา ในการบริหารจัดการทุกระบบ ตั้งแต่ระบบคุณภาพ ระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม หรือระบบการใช้พลังงาน เพื่อก้าวสู่บริษัทชั้นนำและสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศต่อไป